สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮากะสิมาเฮ็ดเมนูกิน
สวัสดีครับ
กินข้าวรวมกันเด้อค่ะเด้อเมนูเด็ดเนาะค่ะเนาะเมนูตอนแรกนั่นก็คือ นี่ผักตำนินเด้อค่ะเด้อแถมแพลมอันนี้อาหารสาวเจยอันนี้อาหารคุณตาคุณยายคันบ่ได้กินข้าวร่วมกันมันเป็นจังไดดอกพี่น้องนอนบ่หลับสาวเจยก็สิต้มมาม่าอยากกินมาม่าตามกระแส ไปใส่บ่ได้เนาะค่ะเนาะเด็ด
น้ำตกเนื้อนะครับ
อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดกินไปเถอะเป็นจะได้เพิ่นบ่ได้ไปทางใดมาทางใด
เป็น
ยิงทอง
เป็นเหงาเหงาครับ
เป็นยิงทอง
ปกติได้ออกนอกพื้นที่เนาะ
ของน้องพื้นที่
ก็พยายามอยากไปหาหน่อไม้หานั่นหานี่อยู่ครับ แต่ว่ามัน
ฝนตก เออฝนตกบ่ถึงไปหาเก็บผักเก็บอันนี้
ฝนมันเพิ่งตกได้มื้อเดียวก็รออีกจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง กับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าได้ออกนอกพื้นที่ช่วงนี้มันก็เป็นข่าวเนาะเพิ่นก็บ่อยากให้ออกนอกพื้นที่เนาะ
เอาก่อน ไปขีดทาตุ่มก็บ่ได้เด้
ก็เข้าใจอยู่ครับ
เฮาก็พบปะกันหลายเขาก็อันนี้เขาก็สิว่าคนเขา
ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยมัน
แต่ว่า
มาพ้อเหตุการณ์ภัยพิบัติแบบนี้
แต่ว่าก็ดีจังหนึ่งคือว่าสัมภัยพิบัตินะภัยพิบัตินะ
ภัยพิบัติของโลก
เขาเอิ้นภัยพิบัติวิกฤต
เออวิกฤต
ภัยพิบัติ
ไฟดับ
ไฟดับตายแล้วบัดนี้ตาย อืมเมื่อกี้ไฟดับ <coughs> ตกใจครึมฟ้าครึมฝนอากาศเงาเงาๆก็เป็นหูซึกคืออากาศเนี่ยแม่นพี่น้องมันจะได้ดอกความจริงเขากับยางไปมาหาสู่กันอยู่คุณยายจะไม่กล้ากะยางมากินบักทั่วดินเมื่อกี้นะต้มบักทั่วดินก็ตาทองอะเดี๋ยวถ้าพอกันตอนช่วงกินเขาวเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็เว้าไปก่อนขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห่งกันสุขูสุขคน ไร้โรคไร้ภัยจังหวะแหละจากคลิปใดต่อคลิปนั้นเฮาก็บอกไปให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ให้ให้หน้ากากอากาศที่มันเป็นรูปแม่จังได
นะคะ
กูบ่เคยเห็นสิถ่ายรูปไปให้ลูกมันก็สิส่งมาให้
อ๋อ
มันแอวเอ้ามันบ่มี
อุ้ยอุ้ยเอ้อหืม
เป็นจั่งใดยาย
เป็นตาเป็นตาโหดเนาะ อุ้ยไพ่ดับอีกแล้วใหญ่ๆ
นั่นเห็นบ่บอกแล้วถ้ามันดับเทื่อแรกอะ
เดี๋ยวสิไปเอามาให้เบิ่งหน้ากาก
มาแล้ว
นี่ถ่ายรูปให้นำกูบ่ฮู้เฮ็ด
แบบนี้แหละ
ถ่ายส่งให้อาวุธ
มื้อนั้นก็แบบนี้แหละ ดับสอง
ฝนลงเม็ดล่ะตะโดยก็เล่งมือถ่ายบรรยากาศบานๆเด้อค่ะ เด้อพี่น้องเอ้ยไปทางไหนบ่ได้ฝนเขากะอย่าให้ตากฝนเด้อฝนใหม่ จ้าจ้า บอกเขาสิล้างรถ เออ เขาสิล้างกระบะมีแต่ขี้ตมดีงามๆเด้อผลผ่าเอ้ยอย่าล่มอย่ แรงเด้อหน้าต้านติเปียกปูนโอ้อันถ้าผูกกับพ่อขวดตะกลุ่มตะกลุ่มอยู่เฮือนสาวเจ้ยเบิ่งบรรยากาศบ้านๆพอหายคิดฮอดพี่ฮอดน้องไปก่อนเด้อค่ะเด้อแล้วก็ปล่อยให้ตาโดยเลาเฮ็ดหน้าที่เลาเนาะค่ะเนาะ การถ่ายไก่ฆ่าไก่ถ่ายบ่ได้เด้อค่ะเด้อมันติดเหลือง เขาเจ้ยถ่ายบ่ได้ มันโหดร้ายเขาว่าฝนเริ่มซาละมารินน้อยๆฝนน้อยๆนี่แหละเป็นตาย้าน
ป้อนเขาวอ้ายยังเหรอ ไปกินข้าวพี่แล้วแต่โดยมื้อแลง
พี่น้อง
เอามือเขาเด้อพี่น้องหวัสดีจ้า
อือ
สวัสดีครับ
มาเด้อ
มา
ก็บอมเนี่ย
มาม่าได้เวลาแล้วบัดทีนี้
โอ้สาวจืดกินมาหมาบ่กินเขาเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเนื้อ
เอาไว้หุ่น
มา มามาก็คือเขาล่ะ
นี่ น้ำตกน้ำย่อยผัด เออป้ากระเบดนี่เขาก็ให้ใส่ซอนก้างเด้อค่ะเด้ออ่าจ้า
ตักเลยเอาตัก
ตักให้ได้
ตักให้ได้เลย
แล้วลองจับกันด้วย
ตะโดย
เป็นจะได้เดี๋ยวเนาะค่ะพี่น้องคันแม่นบ่ได้กินข้าวร่วมกันบ่ได้เห็นหน้าเจ้ากินข้าวบ่ลงคอกินฮอดพี่น้องนำตัว
มาเด้อพี่น้อง นอนก็บ่หลับพี่น้องเอ้ย
ใส่ซ้อนกลางทุกอย่างมาเลยกี่ขาวยายแกงป่นมะเขือ
เพื่อเพื่อปน
หลายอย่างป่นมะเขือของสาวเขือง
อืมสองกลาง
เออ
เออ
มามามากินมาม่า
ตัวนี้ต้องใช้สองกลาง
กูสิยำได้ที่ไงป่าน
อืม
มากินเป็นหยังล่ะ
ให้ถ้าผุนบ่มีบักแตงติ
อืมอืม
โอ้
อืมนี่แล้ว
ขาดโอ้มีสองหน่วยมีอะไรติบัดนี้
อืม
แตงสองหน่วย กินมาม่าผักหลายๆ
ใส่หยัง
มาเด้อไปอีก
อืมแซ่บแซ่บไม่ปนบกเกลือ
ฝนฝนมื้อนี้ตกบ่แห้ง
บ่ได้ไปหากินก็กินปนบะเขือเลยพี่น้องเอ้ย
อื้อเพราะเติมเขาเนี่ยจักนิดจักหน่อยเลยค่ะพี่น้องอยากกินผักอยากกินปนซุปบะเขือ เขาใส่งา
ใส่น้ำหอมอีกจ้ะเราเจอพวกที่เขาย่าอิ่มล่ะกินน้ำก่อน
อืม
ว่าจะให้ออกเส้นรุ่นแล้วแหละใหญ่ก็ได้
เออ
กินหลาย
ต้นหอม ผมเห็นแต่ตาท่องกับสาวเจยกินเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บกินต้นหอม
ยำ ยำยั่วๆเลยแหละ
อืมเป็นหยังอะ
สองคนกินเป็นตาแซ่บอีหลี
แซ่บ
ยำเลยมันบ่คิ้วดอกถ้าโดดก็ยังตะกี้บ่หารแจวเดี๋ยวนี้ก็ยังแจวถ้าบ่ค่อยมักแล้วว่ามันฉุน ท้องแล้วปรากฏเป็นหวานเรากินกระเทียมหัวหอม บิบิเห็นไหม
เดี๋ยวดีๆนะมัน
อันนี้บ่เออเจียวก็ป่นบะเขือ
อืม
ก็มีปลาแห้งหนึงเจียวก็ป่นบะเขือก็แซ่บ
แมน
นี่เด้อยังอยู่เด้อนี่ป่นบะเขือดู
อืมน้ำโจ๊กหน่อยหน่อยถึงเอาอีกเลยเต็มหม้ออยู่เพราะว่าก็โดยจะตอนหน่อย
นี่ดินี่จะสอบบ่เต็ม
อืมกระโดดบุคลากรคนเดียวตังน้อยขันเบิดก็ตืมขันเหลือก็เอาไปให้ลูกน้อง
แซ่บพี่น้องมันกินด้วยกัน
อืมในเห็นหนาเจ้ากินเขาวคอยมีแห้งแน่
อืมกินข้าวเปียกอะ
บ้านนี้ก็โทรหากันได้เหมือนนี้
กินข้าวเปียกอะแม่กันนะใส่แต่โบเขาบ่ใส่บ่พริกเพิ่นละใส่บ่พริกเพิ่นนะ
อืม
อืมเอามาตวกก่อน
ข้าวต้ม
ก๋วยจั๊บ
ข้าวต้มข้าวเปียก
ข้าวเปียกหมูข้าวเปียกนะ
อืม
โจกโจก
ทางอุดรหนองคายข้าวเปียก มันจะเป็นก๋วยจั๊บมันจะเป็นเส้นก๋วยจั๊บ
นะ
ครับ
ตัวนี้เขาหม้อข้าวเปียก
ข้าวเปียกต้มเละๆข้าวโจ๊กนั่นแหละ
เขาเอื้นต้ม ก็คือโจกเท่านั้นล่ะ
เป็นหยังเพิ่งคือหมอนนะเจ็บเป็นหนังกับบะจอย
อ้วนแข่งกัน
คลิปไหลสดเขาเจอเบิ่งจอย
แม่นแม่นแม่นบ่ครับ อุดรหนองคายนี่
เขาเอิ้นเขาต้มเขาเอิ้นหม้อ
ข้าวเปียก
อั่นก๋วยจั๊บนี่เพิ่นเอิ้นข้าวเปียกเดะเนาะข้าวเปียกเส้น
เอิ้นเขาเปียก
อืม
หม้อเอิ้นก๋วยจับเขาเปียกก็คือเขาเปียกหม้อต้มเอิ้นเขาเปียก
คนลาว FC คนลาวด้วยด้วยแถเลยเพิ่นเอิ้นข้าวเปียก
เนาะ
ตีโจกเทียนี่แหละข้าวเปียก
อืมอืม
ข้าวเปียกเลยข้าวเละนี่แหละต้มข้าวเละ
ลูกนี่นะ
กินข้าวเปียกห้อยเกลือจังซี่ห้อยเกลือใส่เกลือ
ลูกนี่ ต้ม เออเขาต้มซื่อๆใส่กับเกลือ เขากินกับ อันนี้แม่นบ่
แล้วข้าวต้มนี่ครับเนี่ย
กินกับกระสอด
บ่
แล้วข้าวต้มนี่เฮ้ย
กินกับ
ข้าวต้มก็คือข้าวต้มอันนี้ข้าวเปียกก็คือข้าวเปียก
ข้าวต้มเป็นแบบไหนทางนี้
ก็ต้มก็ต้มใช้ป้าให้มันเป็นเม็ดนี่แหละบ่ได้ไปเคี่ยวให้มันเละ
เขาเอิ้นเดียวกันนั่นแหละเขาต้มเขาเปียกในกันเขาต้มคือเขาเปียก
แบบมึงต้มมันนั่น
เออ
อืม
นั่นแหละข้าวเปียก
เออนั่นแหละเขาเขาเปียกเขาต้ม
ข้าวเปียก โจ๊กอ่ะ
อืมเขาเอิ้นโต
โจ๊กอ่ะข้าวเปียก อืมถ้าว่าอย่างฟังแล้วเด้อพี่น้องงงบ่เขาเจอบอกไปว่ามากก็งงคือกัน
อืมเขาอื่นเขาสวย
อืม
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 เอาเขาอีบ่เฒ่ากูกินแล้วกูกินกับสาวจือแสบจนว่า
อืม
เอาเอาเขาในสาวจือก่อนนะ
แซ่บเหมือนกันละ
เอาเลย
ตายกู
กินเออก็แซ่บอ่ะ
ไปด้วยเขาอยู่วะ
บ่บ่
โอ้ของป่านี่เด้อไม่บ่หยำดอก
หืมพ่อความ
บ่กินเนี่ย
บอกพ่อมันมันบ่เหมือดหรือ
เรากินซีนหมู กินคน
เขาต้มเขาต้มเขาต้ม ใส่อีหยัง
เขาค่อยๆนั่นสิผงเขาว่าอืม
นี่มันบ่คมบ่
คุณไปบอกที่คุณก็ได้คือคือพอละไม่ผงใส่ผัก
ข้าวต้มมันภาษาไทยเขาเอิ้นว่าข้าวต้มซื่อๆ
อืม
เห็นบ่เขาขายนั่นเขาเอิ้นข้าวต้ม
อืม
บ้านเราข้าวเปียกคือปรุงแม่นบ่เขา
อืม
เออบ้านเฮานะ
เออ
เอาเปียกคือปุ่งนะ
คือปรุงหมู่บ้านเราใส่ผงชูรสชูรสใส่ของเครื่องปรุงนั่นน่ะ
อืม
แต่ข้าวต้มเขาเอิ้นภาษาข้าวต้มแบบไทยเขาเอิ้นนั่น
กระเพาะ กระเพาะบ้านเฮา
พอจุหน่อยต้มใส่กระดูกหมู
ข้าวต้มซื่อๆ
ข้าวต้มซื่อๆนั่นเขาเอิ่นข้าวต้มกุยคนคนในเมืองข้าวต้มกุยข้าวต้มเปล่า
ข้าวต้ม อืมแหละข้าวต้มเขาเอิ้นเขาเอิ้นข้าวต้มเขาซื้อข้าวต้ม
ยิ้มมาสิ
เชื่อติ
ง้อไปกินแล้วบ่เป็นตากินแล้วมันบ่บ่มีรสมีชาติข้าวต้มซื่อๆ
อืม
ให้แม่โทรศัพท์แม่อีกอันหนึ่งดิ
ว่าง
เอาใส่
กระเป๋ามั่ง
บ้านเราเฮ็ดนี่ต้องปรุงให้มันเรียบร้อยใส่
กินแล้วล่ะติ
ยัง
เครื่อง
เอาเจาะดีบ่
เอาดิ
อืมอร่อย
มันสิมาหน่อยอยู่เนาะ
คือหยังละมาหน่อย
กินหยัง
นั่นล่ะป้าเป็น
เออมาตั้งแต่มาจากกรุงเทพแมันบ่
หมอมันเอากินอยู่บนเลยมันเหลือมาแล้วมันเอามา
อืม
แพงนี่นี่ปลานี่
อืม
แม่นบ่เขาว่าซื่อๆอยู่อืม
ป้าลิ้นหมากะ
โดนยาวผักก่อน แล้วจบคลิปให้แน่คุณยาย
จบเด้อบ่ไปฝนยามใดกินแซ่บ
อ้าวนี่ล่ะ
เอา
ก็บอกบ่เป็นคลิปเหลือเพียงแค่นี้แล้วจ้ากินข้าวแรงในการ
ข้าวเช้า
สวัสดีจ้า
ก็
ก็ว่าแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
ก็ว่านำอ่ะ
กดสไลด์ให้นำ
กดสไลด์
คนอะไร
กดอีหยังกดอีหยัง
กด subscribe กด subscribe
กดตะไคร้อืมบอกบ่เป็นอืมกดขึ้นไข่นะเออ
โอ้สิงไข่ เออ
กดสิ
กดตะไคร้นำเลยด้วยจ้า
รถจะไฟ
แล้วก็หายโรคหายภัยหมดทุกคนด้วยจ้าให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยจ้า
เห็นตัวเขียวๆอย่าพึ่งอันนี้เด้อค่ะเด้อ การความคิดหอด
โรคภัยหายไปให้หมดด้วยจ้าเด้อสวัสดีจ้า
สาธุสวัสดีค่ะ
เออ